ก็ผมบอกแล้วผมไม่ได้ขายยาเลยผม
ไอ้ซันมึงให้มันยืมไปก่อนนี่12,000อ่ะ
มันรู้เสียงมึงไปเท่านั้น
ไม่มีเซล่ายืมไปหมดแล้ว ไปแต่งเทอร์โบรถ
สำลี
เสียเวลา
สวัสดีครับ
สำลี
สวัสดีครับ
สำลีมีตังค์ให้คอนเนอร์สักยืมสัก12,000ไหม
ตอนนี้ผมตังค์ติดลบเลยพี่
ใช่เหรอติดลบเลยเหรอ
ใช่เนี่ยกำลัง
มึงยืมพี่หลงเอาแล้วกันคอนเนอร์
พี่หลงครับยืมตังค์หน่อยได้ไหม
พี่บิลลี่ครับ
วนมา
พี่บิลลี่
ได้ไงวะ
ผมเอ้ยพี่ให้ไม่ได้นี่หว่าผมจะพาวรถแต่ว่าผมไม่มีตังค์เลยครับ
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้เลยครับตอนนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับช่วงนี้
ใช่เหรอพี่จ้าง
ไม่ได้
เป็นจ้างอย่างนี้ได้ไหมฟังเพลงไหมสักหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ
พี่บิลลี่จะได้โอ้
ไม่ค่อยสุนทีฮะ
แล้วพี่บิลลี่ไปอย่างไวแล้วพี่บิลลี่ไปอย่างไว
แย่เลยอ่ะ
พี่บิลลี่เขาหนีเราทำไมวะน้าเฮ้ย ซะหน่อยนะจริง3,000นะน่าจะได้อยู่นะ ตกปลากันทุกคน